รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมลายูกันครับ
อาจารย์คะ
ครับคุณส้ม
ตรงนู้นนะคะอาจารย์นี่คือหลีตาเลยนะคะเขาเขียนว่ากำลังถ่ายทำหรือเปล่าคะ
ไหนครับ อ่าฮะ ใช่ครับกำลังถ่ายทำทำไมเหรอครับคุณส้มสายตาไม่ชัดเหรอครับมองไม่เห็นเหรอ
คืออย่างนี้ค่ะ คือเหมือนช่วงนี้ค่ะส้มใช้สายตาเยอะมาก
ครับ
คือแบบ
อืม
ตาจะเบลอๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงนะคะอาจารย์
อ๋อครับงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากจบรายการแล้วก็ลองหาเวลาว่างๆนะครับลองไปร้านแว่นตาดูนะครับเผื่อจะได้ไปลองวัดสายตาดูว่าเรามีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราจะได้แก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาในระยะยาวต่อไปเกี่ยวกับสายตานะครับ
อืม อื ม ค่ะแหม ใช้สายตาเยอะขนาดนี้ตาเบลอขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแบบร้านตัดแว่นบ้างค่ะอาจารย์แต่อย่างนี้ค่ะอาจารย์งงนิดนึงวันนี้จะสอนเรื่องอะไรคะ
อืม อืม ครับ ก็นี่แหละตอนแรกก็เตรียมมาหลายตอนเลยแต่พอคุณส้มพูดถึงเรื่องของสายตาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าคำศัพท์ที่น่าจะเหมาะสมในสำหรับตอนวันนี้ก็คือเกี่ยวกับร้านขายแว่นตาดีกว่าไหมนะครับเพราะได้จะได้มีคำศัพท์เกี่ยวกับการตัดแว่นคำศัพท์เกี่ยวกับสายตาสั้นสายตายาวเผื่อคุณผู้ชมที่มีธุรกิจตัดแว่นนะครับแล้วได้เจอลูกค้าที่เป็นชาวมลายูเข้ามาใช้บริการจะได้นำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้สื่อสารกับลูกค้าได้ครับ
ค่ะ อืม ก่อนไปร้านขายแว่นตาไปช่วงนี้กันก่อนเลยค่ะเกล็ดความรู้ในช่วงมลายูรู้ยังค่ะ
ตอนพิพิธภัณฑ์หลวง พิพิธภัณฑ์หลวงแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นพระราชวังอิสตานาเนการาเก่าแรกเริ่มเดิมทีเป็นคฤหาสน์2ชั้นสร้างขึ้นในปี 1928 โดยเศรษฐีชาวจีนภายหลังได้กลายเป็นที่พักของผู้ปกครองชาวญี่ปุ่นจากนั้นก็กลายเป็นสำนักงานของรัฐบาลแห่งรัฐเซอร์ลาโงและเป็นพระราชวังที่ประทับของสุลต่านแห่งรัฐเซอร์ลาโงและพระมหากษัตริย์ของมาเลเซียปัจจุบันที่นี่ใช้เป็นสถานที่จัดงานพิธีการและต้อนรับนักการทูตจากต่างประเทศแม้พิพิธภัณฑ์หลวงแห่งนี้ไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมแต่ก็มีจุดถ่ายรูปที่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวนั่นคือบริเวณประตูทางเข้าซึ่งทุกวันจะมีพิธีเปลี่ยนเวรยามรักษาการในเวลาเที่ยงตรงใครอยากจะไปชมก็ต้องห้ามพลาด
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านขายแว่นตาโอ้ยมีทุกอย่างให้เลือก
พร้อมเลยนะครับสนใจสิ่งไหน <laughs> ใช่นะครับโอเค
อยากได้แบบไหน จัดไป ค่ะ อาจารย์คะโอเคนี่เริ่มส้มนะ
เริ่มเลยครับ
อาจารย์พอขายแว่นตาเราต้องนึกถึงร้านแว่นตามาเลยค่ะ
ร้าน ใช่นะครับร้านขายแว่นตาหรือร้านแว่นตานะครับภาษามลายูใช้คำว่า kedai cermin mata
Kedai cermin mata
Kedai cermin mata นะครับร้านแว่นตาครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาคำว่าร้านออกเป็นแบบแว่นตาเฉยๆหรือแว่นสายตาล่ะคะอาจารย์
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
หยิบเลยอันนี้นะ
มันคือคำว่าแว่นตานะครับที่คุณส้มถามว่าไอ้คำว่า
ค่ะ
kedai cermin mata ที่เป็นร้านแว่นตาเนี่ยนะถ้าตัด kedai ออกซึ่งหลายๆคนได้ติดตามมาหลายๆตอนจะคุ้นคำว่า kedai ไง
ใช
ฉะนั้น kedai แปลว่าร้านพอตัดออกปุ๊บก็จะเหลือคำว่า
่ ค่ะ
cermin mata
ถูกค่ะ
ซึ่งถูกต้องตามที่คุณส้มถามก็คือคำว่าแว่นตาก็คือคำว่า cermin mata แต่ทีนี้ในความหมายของคนไทยเราเนี่ยนะครับคำว่าแว่นตาเนี่ยคนที่จะใส่แว่นตาจริงๆก็คือคนที่มีปัญหาสายตาถูกไหม
ใช่
ความหมายของเราเราก็เลยเรียกแว่นตาว่าแว่นสายตาได้ด้วยถูกต้องเหมือนกันฉะนั้นมลายูเนี่ยเขาจะเรียกภาษามลายูเนี่ยเขาจะเรียกแว่นตาว่า
อันนี้เลยค่ะ
cermin mata อยู่แล้วซึ่งมันก็คือแว่นตาก็ได้หรือแว่นสายตาก็ได้แต่ทีนี้ไอ้คำว่าแว่นตาหรือแว่นสายตาเนี่ยเขาจะมีอีกคำหนึ่งที่เป็นคำเหมือนคำยุคใหม่คำที่ยืมภาษาอังกฤษมาใช้นะครับก็คือคำว่า
ค่ะ
spek mata
Spek mata
spek mata ที่เป็นสเปคก็คือตรงตามขนาดการสั้นการยาวของเราอะนะเขาก็เลยเรียกว่า spek mata ก็คือแว่นตาเหมือนกันฉะนั้นจริงๆพอเราบอกว่าร้านแว่นตาเมื่อกี้เนี่ย kedai cermin mata เนี่ยก็อาจจะเรียกว่า kedai spek mata ก็ได้ครับ
ก็ได้
เรามาดูคำว่าพนักงานขายหรือคนขายกันบ้างนะ
วิจำเป็นมาก
จำเป็นครับ
ใช่จำเป็นมากค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะถ้าพนักงานขายคนนั้นพูดมลายูได้
โอ้ยเลิศเลย
เลิศเลยครับฉะนั้นใครที่เป็นพนักงานขายอยู่ติดตามนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพนักงานขายในภาษามลายูใช้คำว่า jurujual นะ jurujual
จูรูจวน
หรือ jurujual ก็ได้
จูรูจวนหรือจูรูยวนก็ได้
เพราะว่าตัว J เนี่ยโดยมาตรฐานมันคือตัว J
ค่ะ
แต่ว่าอนุโลมเป็นยอยักษ์ได้ jurujual หรือ jurujual นะครับแปลว่าคนขายหรือพนักงานขายทีนี้ขายอะไรขาย cermin mata ขายแว่นตาฉะนั้น juru นะครับ jurujual cermin mata นะครับก็คือพนักงานขายแว่นนั่นเองครับ ทีนี้แว่นเรามีแว่นอะไรบ้าง
โอเค นี่ดีกว่าโอ้ยสวยไฮโซค่ะอาจารย์แว่นกันแดด
ใช่ ก็อย่างที่บอก นะครับว่าคนเราบางทีเนี่ยคนที่ไปใส่แว่นก็คือส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาสายตาแต่จริงๆแล้วมันจะมีอีกประเภทหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
ค่ะ ไปทะเลไงคะ
ไปเที่ยวไงนะเป็นแฟ่ชั่นอย่างหนึ่งฉะนั้นแฟชั่นของแว่นตาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแว่นดำ
ใช ค่ะ เอ๊ะทำไมห้องนี้มืดนะคะอ๋อ
<laughs> ถอดแว่นก่อนครับถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อนโอเค
โอเค โอเคโอเคได้ใส่เลยใส่เลยอาจารย์จะได้พูดให้เห็นภาพ
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยแว่นกันแดดนะเป็นแว่นที่แบบคนเราชอบนะครับมีติดตัวไว้เวลาไปเที่ยวทะเล
เขาบอกว่าเป็นการเสริมบุคลิกภาพด้วยค่ะอาจารย์
ใช่นะครับ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าคุณส้มดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับใส่แว่นกันแดดฉะนั้นแว่นกันแดดในภาษามลายูเขาใช้คำว่า cermin mata hitam
Cermin mata hitam
Cermin mata hitam cermin mata ก็แว่นตา
อืม
hitam คือดำ
อ่า
มันแปลเหมือนคนไทยเรียกอ่ะคนไทยเรียกแว่นตาดำนะ
ค่ะ ใช่แว่นตาดำค่ะ
แว่นตาดำเมื่อก่อนเราก็เรียกแว่นตาดำนั่นแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เรียกแว่นกันแดดนะโอเคมันความหมายเดียวกันนะครับ
ค่ะ
Cermin mata hitam แว่นกันแดดหรือแว่นดำนั่นเองครับ
Cermin mata hitam
ถูกต้องครับ
แว่นตาดำหรือแว่นกันแดดโอเค
แว่นตาดำ ถูกต้องครับ
ถอดก่อนเดี๋ยวมันจะมืดไปค่ะอาจารย์ <laughs> เล่นมุกนะเนี่ยไม่ขำเลยอาจารย์
<laughs> ฮะวางไว้กับที่ก่อนนะครับ
ค่ะโอเค
โอเค
ต่อเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยใส่คอนแทคเลนส์มาด้วย
ถูกต้อง
จริงๆสมัยก่อนเนี่ยก่อนส้มจะไปทำเลสิกมานี่บอกคุณผู้ชมนะส้มใส่คอนแทคเลนส์มาก่อนซึ่งจริงๆชอบมาก
อือฮึ ครับ ครับคอนแทคเลนส์ในภาษามลายูก็คือคำว่า kanta lekap
Kanta lekap
Kanta lekap หรือ kanta ก็ได้ถูกไหม kanta lekap นะครับก็คือคอนแทคเลนส์ซึ่งอย่างที่บอกนะครับแม้แต่คุณส้มบอกว่าตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตัวเลยขาดไม่ได้ผมก็เช่นเดียวกันต้องมีสำรองติดตัวเสมอเพราะว่าถ้าอันที่เราใส่เนี่ยมันหายมันจะมีสำรองใส่ได้เลยเพราะถ้าคอนแทคเลนส์หายเมื่อไหร่แล้วลืมแว่นตาเมื่อไหร่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มองไม่ชัดในบัดดลแน่นอน
<laughs> มองไม่ชัดในบัตรโดนเพราะเลยไหมคะอาจารย์พื้นฐานเราเป็นคนสายตาสั้นกับสายตายาวส้มขอเริ่มเลยสายตายาวอาจารย์ยาวไปนู่นเลย
ครับ ถูกต้อง ครับ สายตายาว สายตายาวก็คือ rabun jauh
Rabun jauh
Rabun jauh นะครับจริงๆ
Rabun jauh
rabun เนี่ยมันแปลว่าปัญหาสายตาอยู่แล้วก็คือสายตาสั้นสายตายาวเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาเติมคำว่า jauh ที่แปลว่าไกล
อืม
ฉะนั้น rabun jauh เนี่ยศัพท์เทคนิคเขาก็จะแปลว่าสายตายาว
อืม
ซึ่งจริงๆมันจะมีศัพท์เทคนิคอีกตัวหนึ่งที่เป็นคำยืมในภาษาอังกฤษเข้ามาแต่มาปรับให้เป็นมลายูก็คือคำว่า myopia
Myopia
myopia ก็คือสายตายาวเหมือนกันฉะนั้นบางทีเวลาเราอาจจะพูดเป็น rabun jauh ก็ได้แต่ถ้าภาษาทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจักษุแพทย์เขาก็จะเรียกเป็น
อื ม อืม
myopia ฉะนั้น
นี่อย่างนี้
คำศัพท์อย่างนี้เขาก็จะเรียกว่าสายตายาวครับ
ทีนี้สายตาสั้น
สายตาสั้นก็
สายตาสั้นอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาของวัยรุ่นส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่เด็กๆจะมีสายตาผมสั้น
ใช่ อาจารย์สายตาสั้นไหมคะ แล้วยังเป็นวัยรุ่นอยู่โอเค
สายตาสั้นนะไม่ใช่ผมสั้นนะ <laughs> โอเคสายตาผมสั้นนะครับสายตาสั้นใช้
ค่ะ
rabun dekat
Rabun dekat
Rabun dekat นะก็คือ dekat แปลว่าใกล้นะครับฉะนั้น
อืม
rabun dekat แปลว่าสายตาสั้น
อ
ฉะนั้นื
ม
ศัพท์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะศัพท์เทคนิคทางการแพทย์หรือจักษุแพทย์เขาใช้คำว่า hyperopia
Hyperopia
hyperopia ฉะนั้นเขาอาจจะพูดว่า hyperopia ก็ได้เราก็จะได้รู้อ๋อมันก็คือคำเฉพาะของคำว่าสายตาสั้นนั่นเองครับ
อ๋อ Hyperopia ก็คือสายตาสั้นเป็นอีกหนึ่งคำ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ค่ะ อาจารย์คะพอเราทราบแหละว่าเราสายตาสั้นเราสายตายาวแต่ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องวัดสายตา
ถูกต้องครับ
การวัดสายตาค่ะอาจารย์พูดยังไงดี
วัดสายตาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนที่เราคุยกันตอนต้นว่าถ้าเรามองอะไรไม่เห็นนะไปหาไปร้านวัดไปร้านตัดแว่นได้เลย
ใช่อืม ใช่
นะไปหาคุณหมอจักษุแพทย์ได้เลยเขาจะตรวจให้
ค่ะ
วัดสายตาเนี่ยนะฮะมีหลายคำแต่ว่าผมยกตรงนี้ก็คือคำว่า ukur mata
Ukur mata
Ukur mata นะฮะ
แปลว่า
ukur เนี่ยตรวจวัดก็คือวัดเลยการวัดจริงๆ
วัด
ukur คำเดียวเนี่ยวัดรอบเอววัดส่วนสูงวัดชั่งน้ำหนักอะไรพวกนี้เขาจะเรียก
อ๋อ อูกูแปลว่าวัด
เป็นวัด
ค่ะ
เป็นการกระทำเป็นคำกริยานะ
อืม
ส่วน mata แปลว่าตาฉะนั้นอันนี้ก็คือแปลตรงตัวเลยวัดสายตาวัดตาแต่จริงๆทับศัพท์ได้ก็คือ
อ่า ค่ะ
cek mata
Cek Mata
ก็คือเช็ค
อ๋อ
คำว่าตรวจเช็คอะนะ
Cek mata
Cek mata cek mata ว่าจะเป็น rabun อะไรก็ว่าไปอ่ะโอเค ukur mata
อื
นะครับฉะนั้นเมื่อวัดสายตาแล้วเรียบร้อยรู้ปัญหาแล้วสั้นยาว
ม ค่ะ ตัดแว่นค่ะ
<laughs> ตัดแว่นครับ
เนี่ยค่ะตัดแว่นมาแล้ว
ฉะนั้นตัดแว่นก็ง่ายเลยนะครับใช้คำว่า buat cermin mata นะ
Buat cermin mata
Buat cermin mata
อื ม
buat cermin mata buat แปลว่าทำนะ
อืม
buat แปลว่าทำ cermin ก็แว่นตาใช่ไหมฉะนั้น
ค่ะ
buat cermin mata ก็ตัดแว่นทำแว่นนั่นเองครับ
ตัดแว่น ค่ะอันนั้นก็ใส่เลยดีกว่าพอเราตัดแว่นมาแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพูดจามลายูเราสื่อสารกันยังไงดีเวลาที่เราเนี่ยนะคะไปร้านขายแว่นตาเราไปฝึกกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
มาเลยค่ะคุณผู้ชมประโยคแรกที่เอามาฝากอาจารย์คือ
ครับ
ส้มรู้สึกสายตาสั้นมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยค่ะอาจารย์
ครับ
พูดไงดีคะงี้
ถ้าสมมุติว่าส้มคิดว่าส้มสายตาสั้นใช่ไหมนะครับเราก็สามารถพูด
ใช่ เนี่ยค่ะ
กับคุณหมอนะครับหรือว่าผู้ที่วัดสายตาเราเนี่ยนะครับพูดได้
อืม อืม
saya fikir นะครับ mata saya mungkin rabun dekat
อืม
nampak agak kabur tidak jelas โอเคมัน
นี่อาจารย์สายตาสั้นมาคะเนี่ยเห็นเลตาเห็นตายัง
<laughs> บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละว่าสายตาสั้นบางทีมองหน้าคุณส้มนานๆก็ต้องเพ่งเหมือนกันว่าคุณส้มหรือเปล่า
อ่า
โอ <laughs> เค
ค่ะอ่ะต่อ
ประโยคที่คุณส้มให้มันยาวผมก็เลยคิดไปด้วยไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันมีหลายประโยคซ้อนอยู่นะเดี๋ยวผมพูดทีละประโยคสั้นๆให้คุณส้มพูดตามผมดีกว่า
แซวเล่นแซวเล่น ใช่ใช่ ค่ะ
Saya fikir
Saya fikir
Saya fikir เนี่ย saya ฉัน fikir คิดนะ saya fikir ฉันคิด
Saya fikir อืม
คิดอะไรก็ได้นะฉันคิดแต่กรณีนี้คิดว่าอะไรคิดว่าสายตาสั้นใช่ไหม
อืม อ่า
Mata saya mungkin rabun dekat โอเค Mata
Mata
saya
saya
mungkin
mungkin
rabun
rabun
dekat
dekat
Mata saya ตาของฉัน
อืม
mungkin อาจจะ
อืม
อันนี้ใส่แบบอาจจะเราไม่แน่นอนเราไม่แน่ใจใช้คำนี้ได้
ค่ะ
Mata saya mungkin ตาของฉันเนี่ยอาจจะ rabun dekat นะฮะตาของฉันอาจจะสั้น
โอ
ใช่ไหม้ แล้วเราก็อาจจะบอกไปอีกว่า
ค่ะ
nampak agak kabur
ค่ะ Nampak agak
nampak เนี่ย nampak agak kabur
kabur
nampak แปลว่าเห็น
อ๋อ
agak ค่อนข้าง
อ๋อ
kabur ก็คือเบลอๆ <laughs> มองไม่ชัดนั่นเองเบลอ kabur เบลอนะครับ
<laughs> อ่ะเบลอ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 กาบูกาบูเบลอเบลอ
agak kabur ก็ค่อนข้างไม่ชัดนะค่อนข้างเบลอนะภาษาไทยเรานะค่อนข้างมัวนะ
อือหือ
nampak agak kabur ดูแล้วค่อนข้างมัวค่อนข้างเบลอเนี่ยนะ
อืม
tidak jelas นะ tidak jelas คือไม่ชัด
อืม
jelas แปลว่าชัด
พอเจอแบบนี้ส้มว่านะคะพนักงานที่อยู่ร้านตัดแว่นเขาก็ต้องตอบอย่างนี้เลยค่ะว่า
ครับ ถูกต้อง
คุณเนี่ยต้องตัดแว่นนะเราก็ต้องเลือกกรอบแว่นสักอันนึงเอาที่แบบชอบเลย
ถูกต้อง อือฮึ ฮะโอเค คุณต้องตัดแว่นเป็นคำแนะนำของทางร้านนะครับซึ่งแน่นอน
ค่ะ ต้องตัดแล้วแหละ เบลอขนาดนี้
ถ้าเรามีลูกค้าเข้ามานะครับเราก็ควรแนะนำให้ลูกค้าตัดแว่นเนี่ยเราพูดได้เลย งั้นคุณส้มพูดอย่างนี้นะ Anda harus buat cermin mata dan boleh pilih reka bentuk cermin mata yang anda suka โอเคยาว
โอ้ ยาวอันนี้ยาวเลยแต่ว่าช้าๆได้ค่ะ
ยาวแต่ว่า ช้าๆได้เพราะว่ามันมีหลายๆประโยคซ้อนอยู่เอามาอีกครั้งนะผมพูดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
Anda harus buat cermin mata dan boleh pilih reka bentuk cermin mata yang anda suka. โอเคพูดตามผม
อืม ค่ะ
Anda
Anda
harus
harus
buat
buat
cermin mata
cermin mata
dan
dan
boleh
boleh
pilih
pilih
<laughs> reka
reka
bentuk
bentuk
cermin mata
cermin mata
yang
yang
anda
anda
suka.
suka.
Anda harus buat cermin mata dan boleh pilih reka bentuk cermin mata yang anda suka.
อ๋อแปลอีกทีค่ะอาจารย์
ครับคุณนะ anda คุณ
ค่ะ
harus ต้อง
อืม
buat ทำ
ค่ะ
ก็คือตัดแว่นเมื่อกี้นั่นแหละนะ buat
คุณต้องตัดแว่นแล้วแหละ
คำว่า buat cermin mata คือตัดแว่นใช่ไหมโอเค anda harus buat cermin mata คุณต้องตัดแว่นแล้วนะ
อืม
dan boleh pilih นะ dan แปลว่าและ
ค่ะ ใช่
boleh แปลว่าสามารถ pilih แปลว่าเลือก
อ๋อ
ก็คือเราก็บอกเขาว่า boleh pilih ก็คือสามารถเลือกซึ่งจริงๆถ้ามันเป็นประโยค
เลือก
แยกออกไปต่างหากก็บอกได้ว่า
อืม
anda boleh pilih คุณสามารถเลือก
อืม
เลือกอะไรล่ะในกรณีนี้ก็คือ
ค่ะ
reka bentuk cermin mata นะ reka bentuk cermin mata นะ reka bentuk ก็คือกรอบแว่น
อืม
นะกรอบนะ
ค่ะ
cermin mata ก็คือแว่นตาแล้วก็เราก็เสริมอีกวลีนึงก็คือ yang anda suka
Yang anda suka
yang anda suka yang แปลว่าที่ซึ่ง
ค่ะ อ่า
ก็คือกรอบแว่นที่ใช่ไหมกรอบแว่นที่
ค่ะ
anda คุณ
อ่า
suka ชอบ
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับ yang anda suka หรือ cermin mata yang anda suka แว่นตาที่คุณชอบอันนี้ก็ได้สำนวนนี้ครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะหลังจากนี้สายตาเบลอจริงๆขออนุญาตไปตัดแว่นก่อนนะคะสวัสดีค่ะ